ครับวันนี้มาพบกับผมไม่เบว pcp ก็ครับ วันนี้นี่นะครับ โทรศัพท์เปิดหน้าจอว่าขึ้นครับ เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขวิธีเปิดหน้าจอขึ้น แสดงว่าในโทรศัพท์มันขยะเยอะครับอืมอืมลองของซะแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะไปร่างอันข้อมูลซะก่อนครับมันเปิดว่าขึ้นครับ นี่นะครับวิธีร่างของ โอ้ การนั่งได้โทรศัพท์ยี่ห้อนี้ อื้อ นี่อืม ลองของ เป็นไหน มึงมึงมึง
น่าอีบ่
มันเป็นหยังครับพี่น้องมันระเบิดให้กูมันติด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  มา คลิปนี้วันนี้เขาก็ เขาก็ว่าเอามาเซใส่ข้าวสารไป
กี่โมง
แหม ไม่นั่นเดี๋ยวหน่อย เอาครับคลิปนี้คันผู้ใด ห้างคือผมนี่เฮ็ดคือผมเนี่ยครับเปิดหน้าจอขึ้นมูมามูมาแม่งฮะ ร้อน นอนรู้ครับวันนี้